นี่คือรถสปอร์ตไรเดอร์นะครับ สีเขียว two-tone รถบ้าน รถใช้เองครับ ใช้มานานหลายปีแล้วครับ ใครสนใจจะซื้อต่อติดต่อได้นะครับ ขายไม่แพงครับ มีรถหลายคันนะครับ แม็กเดิมๆ สภาพเนียบเลยนะครับ ใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรครับ ดูภายในได้นะครับ ครับ ภายในเบาะก็ผมทำมาใหม่ครับ เบาะสวยงาม ข้างหลังนะครับ เบาะลายสวยงาม เดิมๆนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ราคาไม่แพงกันเองครับ สภาพภายในครับครับหลังคาก็มีแหลกแหลบแลนครับ ขายตามสภาพครับ ไม่แพงครับ ผมขายไม่แพงครับ ติดต่อมาที่ผมได้ครับ สภาพตามนี้นะครับ สวยกิ๊กเลยครับ ดูชัดๆนะครับ อืม นะครับ ผมก็อธิบายได้แค่นี้นะครับ ข้างในก็ถุงลม เอ บี เอส ใช้ได้ครับ ยังอยู่ปกติเครื่องแน่น สามพัน โฟร์ wheel ได้นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ เครื่องน่าจะเป็นเครื่อง เอส อาร์ ไฟว์ นะครับ โอเคตามนี้นะครับ